ปั๊มชนเครื่องยี่ห้อโคชิน แบรนด์สินค้าจากญี่ปุ่น แต่ละรุ่นจะใช้งานแตกต่างกันยังไงบ้าง วันนี้จะมาทดสอบกันถึง สาม รุ่น จะไหวหรือเปล่า ผมนี่แหละจะไหวหรือเปล่า ไปรับชมกันเลยครับ สำหรับตัวที่ สอง ก็จะเป็น High Pressure Pump หรือปั๊มแรงดันสูง รุ่น SERV ห้าสิบ แซด ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อส่งน้ำขึ้นที่สูง และส่งน้ำได้ระยะไกล โดยไม่ต้องเคลื่อนย้ายปั๊ม สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์ เช่นงานดับเพลิง ใช้ระบบ sprinkler สำหรับพื้นที่ขนาดใหญ่ โดยทั่วไปเครื่องสูบน้ำส่งได้ หนึ่ง ทิศทาง แต่สำหรับรุ่น SERV ห้าสิบ แซด สามารถส่งน้ำได้ถึง สาม ทิศทาง คือ สอง นิ้ว หนึ่ง ทาง หนึ่ง นิ้วอีก สอง ทาง Total Head เก้าสิบ เมตร Horizontal Delivery หรือส่งน้ำในแนวราบ ส่งได้ไกลถึง หกร้อยสามสิบ เมตร ปริมาณการส่งน้ำ สี่ร้อยแปดสิบ ลิตรต่อนาที ดูดน้ำได้ลึกถึง แปด เมตร เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ รุ่น เค สองหนึ่งศูนย์ High อาร์ พี เอ็ม หรือเครื่องยนต์รอบสูง ความจุ สองร้อยสิบสอง ซีซี ให้กำลัง หก แรงม้าที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที น้ำมันเชื้อเพลิงแก๊สโซลีนไร้สารตะกั่ว ความจุถังน้ำมัน สามจุดสาม ลิตร น้ำหนัก สามสิบสามจุดเก้า กิโลกรัม accessory พร้อมคู่มือก็มีมาให้ครบ ครับเราก็มาต่อตัวที่ สอง เลยนะครับ เป็น High Pressure Pump รุ่น SERV ห้าสิบ แซด นะครับ ตัวนี้เป็นของโคชิน ทีนี้เรามาเติมน้ำมันเครื่องกันก่อนนะครับ ใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดหก ลิตร แค่นั้นเองนะครับ เป็นน้ำมันเครื่อง สี่ จังหวะนะครับ โอเค ก็ปิ่มๆนี้พอดี เกลียวสุดท้ายนี่นะครับ เราก็ทำการปิด โอเค ต่อไปก็จะเป็นเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับสำหรับถังน้ำมันก็อยู่ที่ สามจุดสาม ลิตรนะครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ทำการปิดนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการใส่สายดูดนะครับ อันนี้ผมประกอบมาแล้วนะครับ ผมก็ลวกน้ำร้อนแล้วก็ยัดใส่ตรงนี้แล้วล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองอย่างเลย ทั้งสองหัวเลยนะครับสำหรับสายดูดที่ผมใช้วันนี้ก็หกเมตรนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนยางกระเทาะสัก สองสามทีก็ได้ ให้มันแน่นๆนะครับ น้ำนี่ผมเติมไว้แล้วนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลาเติมไปแล้ว ทีนี้เราก็เอาตะแกรงลงไปในบ่อได้เลย อ้าวทีนี้มาถึงขั้นตอนการสตาร์ทเครื่องก็เหมือนเหมือนกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์ทีนี้ก็เป็นปุ่มสวิตช์นะครับ กดไปที่ on ด้านล่างเราก็เปิดน้ำมันนะครับ ดันมาด้านนี้นะครับ อันนี้โช้คละคันเร่งเราก็ขึ้นมานิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะ ทีนี้เราก็พร้อมสตาร์ทเลยนะครับดีคอยสตาร์ทนะการสตาร์ทเป็นแบบมือดึง โอ้ผมลืมต่อสายนะครับ โทษทีสำหรับสายวันนี้ที่ผมจะใช้นะครับ เป็นสายดับเพลิงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อต่อแบบสวมเร็วนะครับ ดันเข้าไปได้เลยนะครับ เป็นหัวทองเหลืองนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ง่ายจนผมลืม <laughs> นิดเดียวเอง ทีนี้เรามาสตาร์ทเครื่องต่อ โอเค ก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยฮะกำลังจะดูดขึ้นมานะครับ เราก็เร่งเครื่องหน่อยหนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวผมไปทดลองด้านนู้นเลยนะครับ โอ้โห โคตรแรง แรงมากเลยครับ โอ้ครับจากการที่ผมได้ทดสอบเครื่อง SERV ห้าสิบ แซด ตัวนี้นะครับโอ้แรงสะใจเลยครับสูงมากเลยครับ สาม สี่ ชั้นนะ สาม สี่ ชั้นนะครับตึกนะครับสุดยอดสำหรับงานดับเพลิงงานบรรเทาสาธารณภัยนี่ผมว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับ SERV ห้าสิบ แซด ตัวนี้เลยและที่สำคัญนะครับน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะนะครับสามสิบสามกว่ากิโลนี่แหละ <laughs> ทีนี้นี่ครับมาดูน้ำนี้เป็นท่อน้ำออกสองนิ้วออกได้อีกสองทางครับท่อนิ้วนี้นะครับแต่ผมไม่มีนะครับสายยางวันนี้ก็โอเคผมลืมบอกไปนะครับว่าเขามีข้อต่อแบบสวมเร็วมาให้นะครับนี่เป็นข้อต่อแบบมาตรฐานนะครับตัวนี้ standard อันนี้เป็นข้อต่อแบบสวมเร็วนะครับอันนี้จะเป็นฝั่งดูดนะครับถอนยางนะครับ อันนี้ผมก็ลวกน้ำร้อนนะครับงั้นเข้าไม่ได้นะครับท่อเป็นท่อสองนิ้วท่อดูดนะครับอันนี้เป็นแบบสวมเร็วนะครับง่ายๆนะครับ กดลงมาล็อก อ้าวง่ายๆเลยนะครับง่ายอะไรอย่างนี้ <laughs> ครับก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับ High Pressure Pump นะครับต่อไปก็จะเป็นการทดสอบ Standard Pump หรือปั๊มรุ่นมาตรฐาน SEV แปดสิบ เอ็กซ์ กันเลยครับ